ราศีกันย์ตอนนี้ ภาพรวมตอนนี้กำลังเลื่อนเลเวลความสำเร็จเรื่องเลเวลเริ่มเลื่อนเลเวลของความมั่นอกมั่นใจไปสู่ อีกสภาวะหนึ่งไปสู่อีกก้าวหนึ่งนะครับผมใช้คำว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละฟันฝ่าอุปสรรคอะไรต่างๆมาเยอะและแกร่งขึ้นและต่อจากนี้ไป เราต้องชนะเราต้องแกร่งมันต้องเป็นคิวของเรามันต้องเป็นวันของเรานะครับผมต่อจากนี้ไปงานเงินงานเงินโอเคขึ้นดีขึ้นนะครับผมจะมีงานเยอะขึ้นดีขึ้นคนตกงานว่างงานก็จะได้งานนะครับผม นะจะได้งานจะมีเงินจะมีงานใช้คำพูดว่าคนที่ว่างงานหรือ คนที่รอคอยความหวัง ต่างๆนะครับผมต่อจากนี้ไปช่วงนี้ก็คือช่วงเวลาที่ กำลังโดนฉุด โดนลากโดน อะไรก็แล้วแต่ให้ไปประสบความสำเร็จให้ไปเจอในสิ่งที่ เราคาดหวังเรามุ่งหวัง โดนลากเลยนะ โดนดูสิ จะไปหรือไม่ไปก็ไม่รู้ว่านาทีนี้คือมันจะมีเข้ามาให้เราเลือกนะครับผมถ้าโอเคก็เลือกไปถ้าไม่โอเคก็ทิ้งไปประมาณอย่างนี้นะครับผมแต่ที่แน่ๆก็คือตอนนี้เรามีโอกาสเพิ่มขึ้นแล้วเราไม่เจอทางตันเหมือนแต่ก่อนแล้ว นะครับผม เป้าหมายมีไว้ให้ชนอันนี้เรื่องจริงนะครับผมเราเองก็เหมือนกัน เลือกเอาคือแต่ก่อนน่ะอาจจะยังไม่มีแววอาจจะยังไม่เห็นช่องทางนะครับผมต่อจากนี้ไปมีคนมาเสนอเราก็เลือกเอาว่าจะเอาหรือไม่เอาปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธนะครับผมแต่ที่แน่ๆคือมันดีกว่าแต่เดิมมันดีกว่าก่อนมันดีกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนอาจจะเงียบอาจจะไม่มีแววอาจจะไม่มีข่าวหรือไม่มีแสงใดๆมาให้เราชื่นอกชื่นใจตอนนี้มีละนะครับผม โอกาสเริ่มเปิดมาให้เราแล้ว บางคนนะครับผมบุญทำกรรมแต่งเนาะ ทำบุญมาดีมีบุญเยอะก็ได้แสงสว่างหลุดพ้นได้งานได้เงินเร็วกว่าเราแต่ถ้าคนที่ พูดไปมีต้นทุนน้อยหรือไม่มีต้นทุน มันก็มีข่าวชื่นหูชื่นใจขึ้นมาว่าอ๋อเราพอจะมีโอกาสแต่เรายังพลาดตรงนั้นตรงนี้มีข้อบกพร่องตรงนั้นตรงนี้แต่ก็ถือว่าโอกาสมาแล้วนะครับผมดีกว่าเราดีกว่าเจอทางตันฉะนั้นมันเป็นโอกาสเปิดแล้วทีนี้พอเปิดมาโอกาสเปิดมาหาเราแล้วเราก็เลือกเอาว่าเราซิกแซกหรือ เล่น เล่นแซกเล่นซ้ายเล่นขวาอะไรยังไงได้บ้างที่เพื่อที่จะเราจะได้มีโอกาสแล้วก็ไปสู่ในจุดที่ มีแสง นะครับผมแต่ที่แน่ๆ หลายคนน่าจะได้แสงหลายคนน่าจะได้งานได้เงิน มีโอกาสได้ไปต่อเยอะนะครับผมส่วนที่ท่านไม่ได้ไปต่อก็มีเหตุผลบางอย่างที่มันจำเป็นนะเนาะก็ไม่ว่ากันแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม เรื่องคนรักก็ไม่เป็นไร รักจนล้นปรีรักล้นปรีนึกออกไหมก็คือ มันก็โอเคอยู่นะแต่เพียงแต่ว่ามันก็เพิ่มความรักคือรักสุดใจรักล้นใจคือรักมากกว่าเดิมอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ถ้าพูดถึงเพื่อนฝูงก็โอเคดีขึ้นสมัครสมานสามัคคีกัน ดีเหมือนเดิมหรือมากกว่าเดิมก็แล้วแต่บริบท ของสถานการณ์ไปเรื่องงานเรื่องเงินไม่ต้องพูดถึงประสบความสำเร็จ ได้งานทำมีงานทำมีเงินใช้ เห็นไหม เป็นการยืนยันเลยว่า รอบนี้รอดตาย รอดตายแน่ๆรอดตายทุกคน ดีกว่าเดิม ดีขึ้นดีขึ้นเยอะด้วยนะครับผม มันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นการเจริญงอกเงยขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมชีวิตเรามีความหวังนะว่างั้นเถอะนะครับผม เห็นไหมหาเงินขุดเงินทำแต่เงินหยิบจับอะไรก็เป็นเงินในช่วงนี้นะใช้คำพูดว่าเราไม่อดตายใช้คำพูดว่าเราไม่จมเราไม่ดิ่งตายเราไม่อดตายเราไม่แห้งแล้งตายเราไม่ตกงานตายเน้นนะว่าเราไม่ตายแต่เรามีทางรอดเรามีทางไปเรากำลังจะมีเงินมีงานกินอิ่มนอนหลับมีลมหายใจที่สดชื่นมีแสงสว่างเกิดขึ้นใช้คำพูดนี้เพื่อเป็นภาพรวมให้เรามีแรงบันดาลใจต่อไปนะครับผมยิ่งเงินไม่ต้องพูดถึง นะมันมีโอกาสมาแล้วโอกาสที่จะทำนู่นทำนี่ ทำงานแลกเงิน มี เยอะแยะมากมายแล้วเราก็ต่อยอดอันนู้นอันนี้ไปอีกได้เรื่อยๆไม่เบาเพราะเราเป็นคนฉลาดฉลาดที่จะทำฉลาดที่จะมีอะไรล่ะคิดนู่นคิดนี่ ก็ไม่เชิงว่าฉลาดใช้คำพูดว่าเรามีความคิดต่อยอดเรามีความคิดสร้างสรรค์เรามีประสบการณ์อะไรมาแล้วก็แล้วแต่พอถึงตรงนี้ปุ๊บ เอาประสบการณ์มาใช้แล้วมันก็ต่อยอดเป็นเงินเป็นทองเป็นงานเป็นการสร้างหลักปักฐานให้เราได้อีกนะณตอนนี้ช่วงชีวิตของท่านนะเห็นไหมคะ ดีจริงเว้ยดีดี นะ ใช้คำพูดนี่แหละ ขาขึ้นละ ภาพรวมส่วนใหญ่ที่ดูมาทุกคนจะเป็นจังหวะขึ้นหมดเลยเนาะทุกราศีจะเป็นจังหวะขึ้นหมดเลยจากที่ไม่มีอะไรเลยจากที่ดิ่งดิ่งแล้วมันแป๊กอยู่อย่างเงี้ยตอนนี้เหมือนประมาณว่า เขาเรียกว่าเห็นผล จากไพ่นะที่ว่าแทบจะไม่มีการขยับเขยื้อนเลยก็คือได้แสงมีทางออกมีมุมมองใหม่ที่จะไปต่อท่านเองก็เหมือนกันรอบนี้คือมีโอกาสสูงมากที่จะได้แบบ ไปต่อแล้วก็จะไปแบบริ้วเลย เนี่ยครับผม ไปแบบลิ้วไปแบบฉิวเลยนะครับผม เอาเป็นว่าตอนนี้ต่อจากนี้ไปจังหวะขึ้นแล้ว มีอะไรกลยุทธ์กลเม็ดอะไรในตัวก็เอาออกมาใช้ มีจังหวะก็ต่อรองนะครับผมดูซิว่าอะไรที่เราทำได้ก็ลองทำดูเพราะว่าโอกาสที่จะเจริญ โอกาสที่จะมีเงิน โอกาสที่จะมีงาน โอกาสที่จะต่อยอดเยอะมากนะครับ